สวัสดีครับผม พบกับผม Nampet Nice to meet you นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการขุดหลุมเทตอม่อ เทพื้นนะครับ เพื่อเตรียมพื้นที่ทำโรงจอดรถนะครับ ก่อนติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอของผมด้วยนะครับ นี่นะครับ ขุดหลุมเสร็จแล้วก็มีการเอาทรายมาลงเพื่อปรับพื้นที่นะครับ แล้วก็เพื่อจะเตรียมทำตอม่อนะครับ หลุมทั้งหมดก็มีทั้งหมด 9 หลุมนะครับ เพื่อจะทำตอม่อนะครับผม แต่ละหลุมนี้กว้างประมาณ 50 เซนคูณ 50 เซนนะครับ แล้วก็ลึก 50 เซนนะครับ เพื่อจะทำเหล็กทำเป็นโครงสร้างตอม่อนะครับ และตอนนี้กำลังตัดเพื่อดัดเหล็กนะครับผม ความกว้างของพื้นที่ที่เตรียมไว้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 6 เมตรคูณ 8 เมตรนะครับผม ทำเป็นที่จอด 2 ช่องนะครับ สามารถจอดได้ 2 คันแบบสบายๆนะครับผม และที่เห็นนี่คือการดัดเหล็กเพื่อทำเป็นตอม่อนะครับ จะทำเป็นตอม่อแล้วก็ใส่แผ่นเหล็กเพื่อไว้ยึดเสาอีกทีนะครับผม นี่ก็เป็นการวัดระดับเพื่อจะเทปูนให้มีความเท่ากันนะครับผม กำลังจะทำระดับนะครับ การเทพื้นจะใช้ความหนาอยู่ที่ประมาณ 10 เซนนะครับผม นี่ครับ ก็มีการเอาทรายมาเทลงเพื่อให้ปรับระดับเพื่อจะได้ไม่ต้องเปลืองปูนมากนะครับผม แล้วก็ทยอยทำเสาตอม่อนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ทำเสาตอม่อ แล้วก็จะได้วางแผ่นเหล็กเพื่อเอาไว้ยึดเสาด้วยนะครับ และนี่ก็คือแผ่นเหล็กนะครับ ที่จะเอาไว้ยึดกับเสานะครับผม ก็จะเป็นรูปฉากนะครับ รูปตัว L แบบนี้นะครับผม ก็จะเชื่อมติดกับเสาตอม่อไปเลยครับ แล้วก็จะเทพื้นทับไปอีกทีนะครับผม จะทำลักษณะแบบนี้ครบทุก 9 เสาเลยนะครับผม แผ่นเหล็กตัวนี้ประโยชน์ของมันก็คือจะใช้เวลาเราตั้งเสาขึ้นแล้วก็ใช้ยึดกับเสานะครับผม มันจะโผล่ขึ้นมาจากพื้นปูนที่เราราดนะครับ นี่นะครับผม ลักษณะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม และนี่ก็เป็นการวางแบบนะครับ เพื่อจะได้เอาปูนมาเท เพื่อจะไม่ให้ปูนไหลออกนะครับผม เวลาเราเทพื้นนะครับ เพื่อจะได้เป็นที่กั้นปูนนะครับ ตีแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะได้นำเพจนะครับผม มาวาง ให้ทั่วพื้นที่เลยนะครับผมเพื่อจะได้ยึด เกาะติดปูนแน่นนะครับ เพื่อจะให้มีความแข็งแรงด้วยนะครับ นี่นะครับก็ จะเทให้เต็มเลยนะครับผม แล้วก็ จะได้เท นะครับ ขนาดกรอบที่ตีแบบนี้นะครับก็ อยู่ที่ 9 เมตรคูณ 7 เมตร 70 นะครับผม จะ กว้างยาวกว่าพื้นที่ที่เสานิดนึงนะครับ ปูนที่จะทำการเทพื้นเนี่ยนะครับผมก็ได้สั่งรถมิกมานะครับ เพื่อสะดวกในการเทนะเพราะว่าพื้นที่มันก็ค่อนข้างจะกว้างนะครับ เพื่อจะได้มีความรวดเร็วนะครับ รถปูนก็ได้มาถึงแล้วนะครับผมก็จะพร้อมเพื่อจะ ทำการเทพื้นแล้วนะครับ ปูนที่สั่งมานะครับผมสั่งมาทั้งหมด 11 คิวนะครับ แล้วก็ทยอยกันมาทีละคันทีละคันนะครับ
เฮ้เฮ้เฮ้นี่ฮะ <laughs>
นะครับบรรยากาศเทพื้นฝนตกนะครับ นี่รอรถปูนมาอีกคันนะครับ อันนี้หมดไป 8 คิวนะครับกำลังสั่งมาอีก 2 อีก 3 คิวครับผม ฝนก็ตกลงมาปล่อยๆนะครับ สุดท้ายปูนที่สั่งไป 11 คิว ปรากฏว่าไม่พอนะครับผม ก็เลยได้ไปซื้อหินซื้อทรายมาแล้วก็ไปซื้อปูนมาอีก 5 กระสอบนะครับ เพื่อจะได้มาเทส่วนที่เหลือนะครับผม เพราะว่าเวลามันก็ล่วงเลยค่ำแล้วเพราะว่ารถเขาไม่มาแล้วครับผมเขาจะปิดร้านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการขัดหน้าปูนนะครับ ที่กำลังใกล้จะแห้งนะครับ เพื่อให้มีความแน่นนะครับ เวลามันแห้งมาจะได้มีรอยแตกแยกนะครับ ก็จะให้มีความแข็งแรงนะครับผม แล้วก็ได้ล่วงเวลามาจนถึงตอนค่ำมืดนะครับ เพราะว่าไปเสียเวลากับที่ปูนไม่พอนะครับ เพื่อรอไปซื้อปูนนะครับ มันก็เลยทำให้มีความล่าช้านะครับ ก็เลยทำให้เสร็จช้าได้นะครับผม ก็ขอบคุณช่างทุกคนนะครับที่ทำงานด้วยความขยันขันแข็งนะครับผม ไม่บ่นสักคำนะครับ ถึงแม้จะล่วงเลยเวลามานะครับ และนี่ก็คือผลงานที่ได้ออกมานะครับผม คือการขุดหลุมเทตอม่อเทพื้นนะครับ เพื่อเตรียมทำโรงจอดรถนะครับผม แล้วก็นี่ครับ ก็วางแผ่นเหล็กไว้เพื่อเอาไว้ยึดเสาต่อไปนะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม